เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคามอไซค์ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ตาโตครับ ราคาเพียง สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ สีก็มีตำหนิตามรูปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่รถเครื่องดีครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้น้ำมันล้วน ไม่เคยแก๊สครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ภาษี หกสี่ นะครับ คันนี้ภาษี หกสี่ ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับ เล่มเอกสารมีให้ครบครับ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับ รถปี เก้าหก ชุดสเกิร์ตแต่งรอบคันครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ถ้าอยากให้สวยก็เอาไปเก็บทำสีอาบน้ำกันหน่อยนะครับ ก็สวยเลย ราคาไม่แพงครับคันนี้ Civic ปี เก้าหก ครับ มันจะเป็นโฉมสีดอนะครับคันนี้ ตามรูปนี้เลยครับ ภายในเบาะผ้าเกียร์ออโต้ครับ สภาพยังดี หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน ตัวเบาะยังดีครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรมครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็บอก กันที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ